แต่ผมเชื่อว่าใจหนึ่งของทุกคนทุกหน่วยที่เข้ามาเนี่ย คือเป้าประสงค์เดียวกันคือทำไงได้ให้ไฟดับโดยเร็วที่สุดรัศมีการระเบิดเนี่ยเขาเรียกว่าแรงกระเพื่อมของมันเนี่ยทำให้กระจกแตกมีความสูญเสียต่ออาคารบ้านเรือนรอบข้างเนี่ยไกลมากถูกไหม ทุกความสูญเสียมันเป็นสิ่งที่น่าเสียดายอยู่แล้ว มันเป็นสิ่งที่ล้ำค่ามากมนุษย์อาสาเนี่ย หรือว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยทุกชีวิตมันมีค่ามันมีความหมายมันมีค่ามาก ฉะนั้นในการสูญเสียที่เกิดขึ้นเนี่ยมัน หลายท่านคงติดตามข่าวมาใช่ไหมครับก็จะเห็นภาพรวมอยู่แล้ว
ค่ะ
ในรูปแบบของที่ในระยะไกล นะถ้าเกิดคนที่มองเห็นกลุ่มควันก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันหนาแน่นมากมันไกลมากมันแบบเอ๊ะดูท่าทางจะต้องรุนแรงมากนะครับ ส่วนที่คนที่อยู่ในหน้างานเนี่ยก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญมากเพราะว่า เราอยากจะทำให้เพลิงเนี่ยสงบได้โดยเร็วที่สุด แล้วยิ่งด้วยการที่มีเงื่อนไขในเรื่องของการมีการอพยพ ประชาชนออกจากรัศมี5 กิโลเมตรลงไปเนี่ย มันยิ่งทำให้เรามีความรู้สึกว่าถ้าเกิดเราทำให้เพลิงสงบได้เร็วขึ้นเราสามารถที่จะจำกัดวง ได้เร็วขึ้นและสร้างความ เขาเรียกมั่นใจความเชื่อมั่นว่าเพลิงเนี่ยอยู่ในวงจำกัดแล้วสามารถที่จะดับได้แล้วเนี่ย มันก็จะดีต่อการประกาศให้ ยกเลิก พื้นที่ภัยพิบัติ
ค่ะ
ประชาชนก็จะได้กลับมาบ้านของตัวเองด้วย เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงโควิดด้วยนะครับและการเคลื่อนย้ายต่างๆหรือว่าการไปอยู่รวมกันอย่างที่บอกนะมันก็จะมีผลที่แบบซับซ้อนมากขึ้นไปที่พูดเนี่ยมันพูดในส่วนตัวของผมนะกับทีมเนาะเพราะว่าในหน้างานเนี่ยมันมีหลายทีมมากมีหลายหน่วยมากฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
แต่ผมเชื่อว่าใจหนึ่งของทุกคนทุกหน่วยที่เข้ามาเนี่ย คือเป้าประสงค์เดียวกันคือทำไงได้ให้ไฟดับโดยเร็วที่สุด ครับผม
ค่ะพี่เล็กได้อยู่ในพื้นที่กี่ชั่วโมงพี่ตัวพี่เล็กกับทีมอะค่ะ
24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมงเลย
ครับก็จริงๆเริ่มไหม้ตั้งแต่ตี
อืม
2กว่าเนาะ
ค่ะ
ทีมบางส่วนเนี่ยเข้าไปตอนตี 3ที่มีการระเบิดแล้วถูกไหมครับแล้วผมเนี่ยตื่นตี
ค่ะ
5อาบน้ำเสร็จไปถึงที่นั่นเนี่ยก็ประมาณ 6:05 น.ได้ประมาณนี้ไม่เกินนี้
ค่ะ
ก็เราก็สู้กัน หมายถึงว่าปฏิบัติงานร่วมกับทุกๆหน่วยเท่าที่เราจะทำได้เพราะว่าด้วยทีมของเรามีขนาดเล็ก แต่เรามีวัสดุอุปกรณ์บางอย่างที่เคลื่อนไหวง่ายเคลื่อนย้ายง่ายและด้วยบุคลากรที่เรามีเนี่ยค่อนข้างมีความชำนาญในเรื่องการ ต่อเชื่อมโยงหาแหล่งน้ำเพื่อจะมาเสิร์ฟให้กับรถที่เขาต้องใช้น้ำในการที่จะดับเพลิง ด้วย
อืม
แล้วก็เราก็ได้ลากเครื่องเจนที่มี เขาเรียกว่าเป็นแสงสปอตไลท์เนี่ย ตอนแรกคิดว่าจะไม่เอาไปเพราะคิดว่ายังไงเนี่ยไม่น่าจะถึงค่ำแน่นอนน่าจะจบ
ค่ะ
แต่ก็เผื่อไว้ก่อนแล้วมันก็จริงแล้วมันก็ได้ใช้ นะครับจนถึงค่ำคืนนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราเนี่ยพยายามจะช่วยให้ได้มากที่สุดในฐานะฟันเฟืองตัวหนึ่งที่เราจะช่วยได้ครับ
อืม ค่ะทีมพี่เล็กที่ไปนี่ขออนุญาตถามมีกี่คนพี่เล็กกี่ชีวิต
ประมาณ30มันต้องบอกอย่างนี้ว่ามันเป็นการรวมทีม
ค่ะ
แบบสายที่เข้ามาแต่เป็นพวกนักบรรเทาก็คือ เป็นน้องๆพี่ๆที่ชอบดับเพลิงมาอยู่รวมกันเนี่ยแล้วก็มาเพื่อจะแบบเขาเรียกอะไรอะทำงานร่วมกันให้มันแบบสอดคล้องแล้วก็ไปในทิศทางเดียวกันได้
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยในเรื่องการเข้าเผชิญเหตุทั้งหมด เรากลัวมากที่สุดเลยคือ ซ้ำซ้อนเหตุซ้ำซ้อนหรือความสูญเสียที่เกิดขึ้นจากการที่เข้าไปช่วยเพราะว่า
ค่ะ
ในสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราได้รับบทเรียนมาหลายครามากแล้วเราได้เรียนรู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ต่างๆทั้งในประเทศและต่างประเทศแล้วก็จาก เรื่องราวบอกเล่ามาฉะนั้นเนี่ย ในการควบคุมระบบทีมที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเลยต้องมีความเข้าใจตรงกันว่าเฮ้ยบางอย่างเนี่ยมันอาจจะต้องดุดันหน่อยนะ บางอย่างอาจจะต้องแบบค่อนข้างที่จะเด็ดขาด ว่าเมื่อสั่งให้ถอนคือต้องถอน
อืม
สั่งให้หยุดคือหยุดสั่งให้หนีให้วิ่งคือวิ่ง
อืม
อย่างเงี้ยครับสั่งให้ลุยคือลุย
พี่เล็กค่ะหลังจากเหตุการณ์มันสงบแล้วอะไรที่พี่เล็กคิดว่าต้องช่วยเหลือณเวลาเนี้ยค่ะที่มีความช่วยเหลือเข้าไปเยอะ
ถ้าเกิดพูดในมุมผมนะ
ค่ะ
ที่เราแบบว่าไปบรรเทาหลายๆที่หลายๆเหตุการณ์มาเนี่ย ความเข้าใจ
อืม
ข้าวของเครื่องใช้อ่ะเพราะว่า เขาก็ยังคงกลับไปใช้ได้เรายังมีส่วนเติมเต็มแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องดูแลต่อก็คือเรื่องของความรู้สึก ทำยังไงให้เขาเข้าใจว่าที่ต้องอพยพไป เพราะอะไร
อืม
เพื่ออะไรทำไม
อืม
และมันส่งผลดียังไง ในวันนี้อาจจะบอกว่าจะให้ฉันออกไปไกลจากบ้านไปนอนรวมกันทำไม
อืม
ต้อง ไกลแล้วก็ต้องลำบากนู่นนั่น เราพูดแบบนี้ได้เพราะว่ามันไม่มีเหตุอะไรรุนแรงซ้ำซ้อนขึ้นมาไง
อืม
ถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดมันมีเหตุปุ้มครั้งที่สองขึ้นมารุนแรงมากจากการประเมินทั้งหมด เราอาจจะต้องขอบคุณคนที่เขายอมที่จะ ออกมาตรการนี้ว่าให้อพยพ
อืม
ในรัศมี5 กิโลเมตรก็ได้
อืม
ฉะนั้นเนี่ย ด้านลบและด้านบวกเนี่ยมันอยู่ที่มุมมองที่เกิดขึ้นในเหตุผลที่เราจะ ใช้มัน
อืมแสดงว่า เหตุการณ์นี้หน้างานอ่ะพี่เล็กความรุนแรงที่เราเห็นมันรุนแรงมากไหมพี่เล็ก หน้างาน
มาก
มาก
สำหรับผมในมุมที่เราไปลุยมาแล้วเยอะๆนะ
ค่ะอันเนี้ย
มาก
อืม
มากในเรื่องของโครงสร้างความเสียหายก็มากเพราะว่าการระเบิดของตัวโรงงานเนี่ยมันรัศมีการระเบิดเนี่ยเขาเรียกว่าแรงกระเพื่อมของมันเนี่ยทำให้กระจกแตกมีความสูญเสียต่ออาคารบ้านเรือนรอบข้างเนี่ยไกลมากถูกไหมถ้าอันนั้นคือตีเป็นเรื่องของมูลค่า
อืม
ถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่เรื่องของคุณค่านั่นก็คือตามมาด้วยประชาชนที่ต้องหวาดระแวงกับสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม
ที่ต้องมีการ ร้องขอ หรือว่าหาแนวทางในการที่จะ เติมความเชื่อมั่นว่า เราจะไม่เจอเหตุรุนแรงไปกว่านี้อีก
คือพี่เล็กมองว่าถ้ามันภัยพิบัติมันเยอะกว่านี้เราควรจะมีการเตรียมตัวเนาะพี่เล็ก
ใช่ครับมันควรจะต้องมีการเตรียมตัวและมีความเข้าใจแล้วว่า
อืม อืม
ถ้าเกิดมันไม่เกิดขึ้นก็ดี
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นเนี่ย แผนหนึ่งแผนสองแผนสาม เราจะทำยังไง
อืม
ถูกไหมครับบางครั้งเนี่ยเรามีวัสดุอุปกรณ์ในการรองรับอะไรก็แล้วแต่เต็มไปหมดเลย แต่เมื่อเวลาเกิดเหตุขึ้นเนี่ย เราไม่รู้เลยว่าจะต้องเรียงลำดับยังไง มันก็จะงง
อืม อืม
มันจะที่เรียกว่ามันจะมีช่วงแบงก์อะช่วงว่างของคนเหมือนคนตกใจและช็อกอะ ถูกไหมช็อกคนเดียวเรียกสติได้คนเดียวก็ยังเร็วแต่ถ้าเกิดช็อกเป็นมวลหมู่ จับต้นชนปลายไม่ถูกนี่คือ
หยุดเลย
เจ๊งเลยนะ ทุกความสูญเสียมันเป็นสิ่งที่น่าเสียดายอยู่แล้ว มันเป็นสิ่งที่ล้ำค่ามากมนุษย์อาสาเนี่ย
ค่ะ
หรือว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยทุกชีวิตมันมีค่ามันมีความหมายมันมีค่ามาก ฉะนั้นในการสูญเสียที่เกิดขึ้นเนี่ยมัน ในเมื่อสูญเสียไปแล้วก็ต้องยอมรับ
อืม
แต่จะยอมรับยังไงให้ความสูญเสียนั้นเนี่ยมันยังคง มีประโยชน์ มีความสวยงาม และก็เป็นบทเรียนที่ส่งต่อไปให้กับคนรุ่นต่อๆไปว่า เราจะต้องระมัดระวังเราจะต้องเรียนรู้ เราจะต้อง ไม่ประมาทหรือเราจะต้องใช้ชีวิตยังไงให้มันแบบว่า จะเป็นนักกู้ภัยแล้วเราต้องรอดและเราต้องทำให้ดีที่สุด
อืม